แฟนพันธุ์แท้ อาร์ โอ วี ข้อที่สองคำถามคือฮีโร่ที่ถูกจัดอยู่ในสาย support มีกี่ตัวครับผมจับหูไว้ครับไอ้เหี้ย จับหูไว้
เอา
buff ที่ได้จาก Dark Slayer ให้ความสามารถอะไรครับผมเอาแล้วเอาแล้วงงงงไก่ตาแตกพลังโจมตีและเวทบวก ยี่สิบห้า ทั้งทีมและฟื้นฟู mana เลือด สามเปอร์เซ็นต์ ทุก สาม วินาทีตอบครับ
ใครตอบก่อนก็ตอบ
Action ไฮยองไซโย
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมและรายการ
รายการอะไรวะ
อะไร
ไม่รู้
พูดไปเรื่อย
และคุณเปิดคลิปไม่รอเจ้าของช่องเลย
เออ
เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Seenahm
เย้
วันนี้มาในรูปแบบรายการใหม่นะครับผม
ถ้าถ้ามาช้ากว่านี้โดนยึดรายการมาแล้วนะ
ยึดไปแล้วนะครับผมเราเปลี่ยนรูปแบบรายการนะครับผมเป็นรายการใหม่แกะกล่องช่องสีน้ำเลยชื่อว่าช่วงเกมนี้สีขอ เกมนี้สีขอนะทุกคนเป็นรายการที่อยากเอาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเล่นเกมกันมาทายเกมกันสนุกๆเพราะฉะนั้นโหมดวันนี้อย่างที่คนได้เห็นปกคลิปเลยคือเกม
เห็นไหม
R O V
เย
ชื่อรายการก็ไม่น่าเข้าแล้วไอ้ราย
้ สีขอ
สีขอ
สีขออะไรฮะ
สีขอเบอร์ฮะ
สอสีอะ
ขอ โอเควันนี้กติกาง่ายมากทุกคนเพียงแค่ผมเนี่ยเดี๋ยวจะถามคำถามเกี่ยวกับ อาร์ โอ วี นะครับแล้วก็คำถามจบเมื่อไหร่ทุกคนเอามือรายการอื่นเขาจับหูแล้วเราจับอะไรดี
จับหำ
จับ เดี๋ยวพอผมจบ choice จบคำถามเสร็จแล้วมี choice นะคำถามมี choice นะง่ายนะอ่า
ก็เอางี้ครับก็พอ choice เสร็จปุ๊บตบได้เลยใครรู้
คำถามในวันนี้นะครับผมเอามาจากเว็บที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยทุกคนสามารถเข้าไปเล่นกันได้นะแต่ว่าประเด็นวันนี้คือมันเป็นเกม อาร์ วี ที่อยู่ใน list ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับผมถ้าเอาถ้าเอามาใหม่ๆทุกคนจะรู้ไงเพราะเล่นเกมกันทุกวันเลยนะเพราะฉะนั้นเราขอย้อนกลับไปด้วยนะครับอ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
อี
พร้อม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 
พูดสโลแกนพร้อมกัน เกมนี้สีขอเกมนี้สี
ขอขออนุญาตลาจากวงการ
เริ่มเลยดีกว่า
ขอหน่อยคุณทำท่าก่อนเป็นเป็นแนวท่าพร้อมแล้วนะครับผมไปเลยเกมนี้สี
เอา
โอ
ขอ้ แฟนพันธุ์แท้ อาร์ วี เกมที่หนึ่งครับผมเริ่มยัง
เออ
ฮีโร่สายไหนมีตัวละครเยอะที่สุด หนึ่ง Assassin
ไอ้ยะ
สอง Fighter
เฮ้ย
สาม Mage และสี่แทงจับไว้ครับ
อ่ะตอบเลยครับ
อะไรเอ้า
เลยตบเลยไปเลยไปเลยไปเลย
ตอบเลย ตอบเลยฮะ
ตอบเลยตอบเลยตอบ
อ่ะตอบเลยตอบเลยอ่ะตอบเลย
Fighter
Fighter เป็นคำตอบที่
นี่หน้างงเลย
ว่าถูกแล้วล่ะไม่ต้องแล้วล่ะ
มันมีโพยมา
ถูกต้องนะครั
หากล่าวหา
บ เอากลับหาเหรอ
กล่าวหา
โอเค Fighter เป็นคำตอบที่ถูกต้องตบมือตบมือ
เออ เอ้
อันนี้กี่แพ้ชวนตี
ย คนชนะได้รางวัลไหม
เออรางวัลมีอ่ะ
โรยแป้ง
ไม่มีอะไรเลยรางวัลรายการนี้
อ่ะงั้น
แฟนพันธุ์แแท้ อาร์ โอ วี ข้อที่สองคำถามคือฮีโร่ที่ถูกจัดอยู่ในสาย support มีกี่ตัวครับผม
ชิบหาย
ฟัง choice นะฟัง choice นะทุกคนฟัง choice นะครับข้อที่หนึ่ง สี่ตัวข้อที่สอง ห้าตัวข้อที่สาม หกตัวและข้อที่สี่ เจ็ดตัวจับหูไว้ครับไอ้เหี้ยหัวจับหูไว้
เอาละครับตอบครับคุณตอบก่อนตอบก่อน
ตอบ
ตอบ
เจ็ดตัว
ตัว
เจ็ดตัวเป็นคำตอบที่ผิดครับผมโอ้ยเอาคุณเมื่อกี้
อ่า หกแล้วกัน
หกตัวเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
ไงเราอะ
มีอลิสแน่นอนอ่า
อ่าไหนลองไล่มาลองไล่มาสิลองไล่มาสิผมว่าคำถามข้อต่อไปพวกคุณตอบกันได้แน่เลยอ่ะ
อ่าตอบเลยแล้วกัน
ยังแฟนพันธุ์แท้ อาร์ วี ข้อที่สามครับผมฮีโร่สาย support ตัวแรกของ RoV คือตัวอะไรครับ
เอ้าจะไม่กดหูเลย
ไม่ฟัง choice ด้วยไม่ฟัง choice ด้วยอ้าว
เฮ้ยไม่ฟังชอยอะโคตรเก่งอะ
ลองลองลอง
ลองตอบดิลองตอบ
มาเกนก้าครับ
ผิดครับยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
อ่าลองไม่ choice ไหมลองไม่ choice ไหม
ไม่เอาไม่เอา
โอเคอ่ะ choice คือคิกซี่เพรนามาเกงกาแล้วก็อลิส ตอบครับ
อลิสฮะ
อะไรนะ
อลิส
อลิสเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ ตอนนี้ทุกคนมีหนึ่งคะแนนแฟนพันธุ์แท้
แต่ถ้าเป็นหนึ่ง
อาร์ วี ข้อที่สี่ครับผมฮีโร่ตัวไหนตามเนื้อเรื่องอยู่ฝ่าย Templar of Light ฟัง choice ไหมฟัง choice ไหม
ลองไม่ฟังไหม
ฟังฟังฟัง
ลองไม่ฟังแล้วตอบ
ฟังสิเอาเอากดก่อนไม่ฟังกด
อ่ะ
จะได้ตัดสิทธิ์
choice ข้อที่หนึ่งคือเพรต้าข้อที่สองคืออลิสข้อที่สามคือกิลเดอร์และข้อที่สี่คือสกัด
อ่าตอบ
สกัด
สกัดนี่พระมืด
สกัดเป็นคำตอบที่ผิดครับ
สกัดพระมืด
อลิสละกัน
อลิสผิดครับ
อ่า เพต้า
มันมีอะไรนะ
ไม่ไม่
อะไรอะไรอ่ะ
ทำดีทำดีอะไร
ไอริส
ไออะไรนะ
ไอริสไอ
ไอริสถูกต้องครับผ
ไอ้นี่ตัวไหนอ่ะ
ม
ไม่ใช่ฮะคุณคุณไม่ซื้อมาเล่นก็อย่างนี้แหละเราอ่ะ
ไอริสไง
ข้อที่ห้าพร้อมยัง
เฮ้ย เฮียต้องแพ้รวดเลยนะจะได้ skin ฟรี
ข้อที่ห้าครับผมแฟนพันธุ์แท้
ได้แพ้ ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ข้อที่ห้าครับผม buff ที่ได้จาก Dark Slayer ให้ความสามารถอะไรครับผมเอาแล้วเอาแล้วงงงงเป็นไก่ตาแตก choice ข้อที่หนึ่งครับผมพลังโจมตีและพลังเวทบวกสามสิบห้าทั้งทีมและฟื้นฟู mana เลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกวินาที
โหแล้ว choice ยาวชิบหายเลยจำได้วะ
ไม่ใช่ แม่งหกปีที่แล้วเลยนะ
พลังข้อที่สองพลังโจมตีและเวทบวกสามสิบทั้งทีมและฟื้นฟู mana เลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกหนึ่งวินาทีข้อที่สามพลังโจมตีและเวทบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งทีมและฟื้นฟู mana เลือด สองเปอร์เซ็นต์ ทุกสองนาทีข้อที่สี่พลังโจมตีและเวทบวก
สุ่ม
ยี่สิบห้า ทั้งทีมและฟื้นฟู mana เลือด สามเปอร์เซ็นต์ ทุกสามวินาทีตอบครับ
อ่ะใครตอบก่อนก็ตอบเลย
อ่ะ
อันนี้เดาเดาเลย
อ่ะเดาเดาเดา
โง่ๆเลยตอบข้อสาม
ผิดครับ
ผมว่าข้อหนึ่งแหละสามห้า
อ้าว
สุดท้ายมันก็ตัด choice ไปเนี่ยแหละกูว่า
แล้วแล้วคนที่ได้คือคนเนี้ย
ข้อไหน
ผมว่าข้อหนึ่ง
ผิดครับ
ข้อสองครับ
ข้อสองใช่ไหมครับข้อสองเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
โอ้โห
ได้ครึ่งคะแนนไหมผม
กดไม่ทัน
สรุปคะแนนตอนนี้คือสอง
สอง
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 หนึ่งแฟนพันธุ์แท้ อาร์ วี ข้อที่หกโจทย์คือ
ยาก
ตอบเลยเอาตอบ
ข้อใดเป็นชื่อท่าไม้ตายของนาตยาได้หรอ
มันต้องมีเลเซอร์แน่นอน
choice นะครับข้อที่หนึ่ง Plague Tenaxer ข้อที่สอง Magic Poison อ่ายังไม่หมดนะยังไม่หมด
ที่อะไรเนี่ย
ข้อที่สาม Legend Lay ข้อที่สี่
เอ็กซเรย์ไหมก็
Access Nava
เอสเซนาวา
ผิดครับ
ผมว่าไม่ใช่
โอ้
อืมเกาหัวเลย
ได้ได้ได้ลืมนะ
สาม
อันตอบหนึ่ง
ข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อสามครับผมเอาเล
สามเออ
เอาไม่ได้อ่ะ
ย
เอา
แม็กไงก็บอกอยู่ว่าหนึ่งกับสามแล้วก็คำตอบก็
หนึ่งกับสาม
เออ
มีหนึ่งกับสามแม็กสามโจสองกันหนึ่งสี่ทูวันไม่
โจทย์ อ่า skin ไหนที่ใช้สำหรับ stun ศัตรูรอบๆ ศูนย์จุดห้า วินาทีพร้อมกับลดความเร็วเคลื่อนที่ หนึ่ง วินาทีอ่ะให้ดูหน้านี้ให้ดูหน้านี้จะได้จะได้รู้กัน
กดนะ
พร้อมแล้วตอบ
สี่
สี่เป็นคำตอบที่ถูกต้องอ่ะ
มั่วหรือเดาหรือรู้
มั่ว
เนี่ยรู้
ข้อที่แปดแล้วครับผมตามเนื้อเรื่องของ อาร์ โอ วี ตัวละครไหนที่เคยปรากฏชื่อว่าต่อสู้กันสไตล์หน้าปกแบบนี้
อ่า
อ่
อ่าอ่าสองฝั่ง
สไตล์หน้าป
า
สองฝั่ง
กปกเกมปกเกม
สองฝั่งพระนครกับฝั่งธน
สกัดกับโอเมก้าข้อที่สอง
ไม่ใช่
กิลเดอร์กับทาร่าข้อที่สามเทกับมาลอดและข้อที่สี่สกัดกับนาตยา ตอบ
ตอบ
ว่าลืม choice ตอบยังอันนี้ตอบยังอันนี้ตอบยัง
ไม่ตอบไม่ตอบไม่ตอบอันนี้อันนี้ได้ขอบิวขอไว้บอก
อ้าว โอ้โหเหี้ย
ไว้บอกไว้บอก
ไว้บอก
สาม
ข้อสามเทรกับมาลอดเป็นคำตอบที่ผิดครับยังผิดอยู่ยังผิดอยู่
อ่
เอาคนต่อไป
ยังผิดอยู่ใครมั่นใจกดใครมั่นใจกด
า อ่าลองลอง
สกัดกับโอเมก้า
โอ้ย
สกัดกับโอเมก้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครั
เมื่อกี้ตะกี้เพิ่งพูดไปไม่ใช่เหรอ
บ คะแนนตอนนี้ครับผมสี่ สาม หนึ่งนะผม
คือถ้าแม็กไม่ตอบเลยก็นี้ก็ได้เลยอ่ะว่าก็คิดเหมือนกัน
โอ้ ตอนนี้ตอนนี้เหลือเหลืออยู่สองข้อใช่ปะ
ใช่
เออไม่แพ้แล้วเว้ย
ก็ใช่อะครับ
ข้อที่เก้านะครับผมแฟนแท้ อาร์ วี ภาพที่เห็นนี้เป็นฮีโร่ตัวไหนหนึ่ง
อุ้ย
สอง
อุ้ย
สามถ้าพร้อมแล้วกดครับ
อ่ะ
อ่ะ
มีหน้า
โอ้ยเห็นดาบขนาดนี้ตอบมีหน้าไอ้สัส อ่ะต่อไปน้องคนต่อไปเลย
มึงจะเอาฮากันไปไหนวะ
แวน
แวนเฮลซิงเป็นคำตอบที่
มันมีดาบด้วยเหรอ
ถูกต้องนะคร
แวัน
บ
นี่
ดาวกระจายไง
อะไร
นี่มันดาวกระจาย
จริงๆแล้วมันไม่ใช่ดาบมันเป็นรูปนี้มันคือดาวกระจายเห็นไหมในวงกลมห้า สาม
สามหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งข้อที่สิบสุดท้ายครับผมของแฟนพันธุ์แท้
ความเกรงใจไม่มีแล้ว
อาร์ โอ วี Spellstone เป็น item ที่ราคาเท่าไหร่เอาแล้วสองร้อยห้าสิบ
เฮ้ยแต่สมัยนี้ไม่ใช่
สองร้อยห้าสิบครับ
สามร้อย สามร้อยยี่สิบห้าและสามร้อยสามสิบ
ลองก่อนนะ
อ่าเอาเลย
เอาสามร้อยแล้วกันแต่ไอ้ไอ้หกดิ
สามร้อยเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเอาไว้คะแนนเป็นห้า
ห้า
สาม สอง โอเคทุกคนตบมือ อ่ะชอบกันไหมชอบกันไหมรู้สึกสนุกปะ
ไม่รู้รู้สึกเอามาฆ่า
ก็ที่เลือก สองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะว่ามันจะได้ดูย้อนหน่อยไงคือณปัจจุบันนี้มันก็แบบทุกคนโปรกันแล้วอ่ะนี่คือเขาโปร อาร์ วี กันทั้งหมดเลยทุกคน
โปอะไรนะครับโป
โปโคดิว
โปลิโอ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการเอาแบบปีเก่ามาเล่นกันหน่อยนะทุกคนขอบคุณพี่กันมากขอบคุณพี่โจมากแล้วก็ขอบคุณน้องแม็กมากนี่เป็นน้องฝึกงานในช่องนี่นะ
ครับ
ช่องไหนฮะ
คลิปหน้าอยากให้เป็นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมคลิปนี้ผมสนุกมากนะได้ได้รู้สึกว่าลองอะไรใหม่ๆกับการเป็นแบบอย่างนี้รู้สึกเหนื่อยนะ
สนุกไหมฮะสนุกไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้เหนื่อยกับเป็นพิธีกรอะไรเหนื่อยกับไอ้สามตัวเนี้ยแม่งแบบขัดตลอดเลยโอเคทุกคนนะขอบคุณมากมากๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
โอ้เริ่มตีนะ
สวัสดีครับผม
เอ้ย
อ้าวแล้วมาบอกพี่
สวัสสวัสดีคนดูหน่อยสิสวัสดีครับเออ
สวัสดีครับ
ปิดช่องเถอะปะ
ก่อนจากไป
จบ
character character ช่องช่วงใหม่
อะ
เกมนี้สีขอเกมนี้
อะไรนะ
เกมนี้ส
เกมนี้สี
ี ขอ
สีขอเออโอเคทุกคนเกมนี้
เกมนี้
สีขอ
มันตะกี้นกใครเข้ามาเลย